สวัสดีค่ะช่องแม่ดา กกอกนะคะนี่นะคะ คิงดากอนก็จะมารำนะคะ
ก็ได้ ถวายปู่ท่านก่อนนะครับ
อันนี้คิงดากอนมียอด sub เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เพิ่งจะ 8,000 ครับ
8,000เนาะโอ้จะ
อีก
หมื่นแล้วนะครับพี่น้องท่านเนาะ
2,000 นะคะ เหลือนิดเดียว
ก็วันนี้ก็เลยอ่ะมา
เดี๋ยว
ถวายก่อนเนาะ
ช่วย กันนะคะช่วยกัน
มารำ
รำก็ถึงหมื่นเลย
รำเลยค่ะ
รำปุ๊บก็ถึงหมื่นเลย
ปุ๊บก็หมื่นรำปุ๊บหมื่นเลย
ช่วยดันๆครับ
ครับผมฝากดันฝากสนับสนุนด้วยนะครับ
ช่วยกันนะคะ
ค่ะ FC ใจดีอยู่แล้วนะคะ
ลาลาเว้าดังๆนี่แหม
ดังๆลูกเว้าดัง
ขอเฮ็ดเสลียงตาเบิ่งแม่เนี่ย
เบาโลดแม่เอ้ย
อยู่ในร่างของสีทองนะคะ
มาลำถวายก่อน
สีทอง
10,000 sub นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
แต่งกายของน้องนะคะ สีทองงามสวยงาม
ลำล่วงหน้าเลย
ลำล่วงหน้าเลย
ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมที่ช่อง King Dragon นะครับผม
ดูหน้าค่ะทุกกล้องเลย
โอเคนะครับ
ค่ะยังไงก็ฝาก FC นะคะ ตอนนี้นะคะดันช่องของน้องนะคะ
ช่องเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้เนาะ
ชื่อช่องอะไรคะอ๋อช่อง King Dragon ค่ะ King Dragon เป็นภาษาไทยนะคะ
ติดเหลืองติดเหลืองครับ
ติดเหลือง
นะครับว่าจะแก้ยังไงคิงก็ไป ดูเทคนิคของคนอื่นว่าลองเปลี่ยนชื่อคลิปลองเปลี่ยนรูปนะครับแล้วก็รอการประมวลผลนะครับรอฟังผลว่าคลิปที่ติดเหลืองจะเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราก้าวเข้าสู่ ยูทูบเบอร์และแรงบันดาลใจนะครับก็คือ
กดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
หนึ่งไลค์
ถ้าติดขัดอะไร ให้มาที่บ้าน
หนึ่งไลค์หนึ่งคนติดตาม
ถ้าติดเหลืองแก้ไม่ได้ให้มาที่บ้านกกอก
สวัสดีนะคะ
เหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาแบบนั้นเลย
ซื้อซองกับสีคิงดากอนกกอกเนาะ
มีอะไรให้มาที่
แถม
กกอก
คุณอนุวัฒน์
คิงดากอนกกอก
ที่กกอกที่กกอกมีทุกอย่าง
กกอกไม่ได้หลอกใครมีแต่รักจริงเนาะ
แต่ต่อไปน่าจะเป็น
เพลงมา
กกอก
เพลงมาลำเลย
นี่ครับก็จะ มาลำถวายก่อน10,000 sub นะครับพี่น้องท่านเนาะ
ไปนั่ง เวลาลุกดึงลุกหน่อยเด้อ
เอาเลยครับตามสบายเลยนะ
ลูกกะโอยนั่งกะโอย
นี่นะคะกำลังจุดธูปนะคะ
เหรอโอ้ยนี่เขาถามกัปตันอยู่ทุกวันใช่กัปตันไหมเนาะ
ไปหาสร้างบ้านทำแดง ไปหาสร้างเขาบอกคุยหน่อยไปสร้างเลย
เออเอามาขาย
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เห็นแล้วมันถ่าย
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุกายะวาจาจิตตังอหังวันทาพอพญานาคาปาริจิตวิสุทธิเทวาปูเชมิ
รู้เหรอ
สาธุสาธุสาธุ
รู้เหรอ
เปล่าเขาบอกมา
ลูกขอน้อมสักการะบูชา
กล้องอยู่นอกตัวอยู่ในรถเสียงออกมาข้างนอก
ครูบาอาจารย์พอพญานาคราชพญานาค
อ๋อ
ทั้งสี่ตระกูล
เดี๋ยวบอกน้อง
ศรัทธาขออัญเชิญรับการถวายบูชาสักการะบูชาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ณบ้าน
มา
ไหนไม่อยู่ไหนกล้องอยู่นั่นไม่อยู่นี่
กกอก ซึ่ง องค์พ่อปู่ปาริจิต
แต่ไม่อยู่โน่น
ที่มีดวงจิตประทับ
ไม่อยู่ในรถ
ดูแล
สองอันเอาแล้วมันดังได้ไง
ณบ้านกกอกแห่งนี้และด้วยพลังแห่งบารมี
ดัง
แก่ลูกหลานที่มาสักการะกราบไหว้และประสบความสำเร็จหลายๆท่าน ที่ได้มาปฏิบัติเฮ็ด
ไป
ขอชมกันยาวๆนะครับพี่น้องท่านเนาะ
เอาเสียงขึ้นอีแม่เจ้า
หมดแล้วเหรอ
เอา
ห่วย ไปหนี่
อ๋อมันกัดเอา
นมัสการผู้พันแผ่วแววนิน
ไม่รู้จะคู่นะ
วันตนังปะทังความประสงค์น้อมพึงหามาลาความคบสิ่ง
พี่รัฐเดี๋ยวมันก็กัดพี่รัฐหรอก
ใส่งามพบขบวนคาลัง นำนบไหวใจเขาทั้งพ่อแม่แม่คุณเอื้อเอื้อได้บัดใหญ่มา ก่อนเยอะ จังว่าสาธุเด้อครูบาผู้สอนสั่ง นี่แล้ว ให้มาเลื่อมปัญญาแก้วแววยังเกินเสีย ปะทอน มีอมรเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็นอย่ามีจองเล่นเข็นมาในคำยาน จักรวาลแสกสิวเที่ยวโลกาพื้นแผ่น16แดนแผ่นฟ้าให้มาคุ้มเหลื่อมเงา จังมาวอนถึงเจ้า15เงาโลก14พุ่มแผ่นไตให้มาได้หักษา เปียทอน พุทโธพุทธัง ไขนะโมไขอนุภาพ ขอให้หาบดังหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีองตอง ขอให้ซ่องสอดขอปัญหา สาธุเด้ออินท่านางเพียน แก้วแก่นทั้งสาม อารามวิเศษ เกตแก้วจุฬา เทวดาอินพรหมคำพอง ฝูงข้ามีใจอ่อนน้อมขอไหว้ทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์อย่าได้ประมาทคุณแก้วทั้งสาม ขอให้ปัญญาข้าเลือดล่ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสนวัง โอมสหาสหายะ
คลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ